พามาไล่เรียงเส้นทางความรักหลังต้นสังกัดเฉลยความสัมพันธ์ จีซู Blackpink จีซู และอันโบยอน แอนโบยุน พร้อมความบังเอิญด้วย lucky number หมายเลข 7 เรื่องราวน่ายินดีต้อนรับต้นเดือนสิงหาคมสำหรับต้นรักที่กำลังเบ่งบานกลางวงการบันเทิงเกาหลี โดยล่าสุดค่ายต้นสังกัด YG Entertainment ของจีซู Blackpink จีซู และ FN Entertainment ต้นสังกัดของอันโบยอน แอนโบยุน ได้ออกมายืนยันว่าทั้งสองคนกำลังทำความรู้จักกันด้วยความรู้สึกที่ดี หลังจากที่ดิสแพทสื่อเกาหลีออกมาเปิดเผยเรื่องการเดทของทั้งสองคนดัง จีซูอันโบยอน รู้จักกันได้อย่างไร ทวิภาค จีซู มีผลงานการแสดงเรื่องแรกในซีรีส์ Snowdrop ทางช่อง JTBC ออกอากาศช่วงปลายปี 2021 โดยแสดงคู่กับจองแฮอิน ซึ่งเคยมีข่าวเป็นคู่จิ้นกับจีซู และยังเป็นเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกับอันโบยอน เลยมีการสันนิษฐานว่าอาจจะรู้จักกันผ่านจองแฮอิน ช่วงเวลาไล่เรียกกัน ปลายปี 2021 ฮันโซฮี ได้ร้องเพลง As If It's Your Last ขณะโปรโมทซีรีส์เรื่อง My Name ซึ่งมีอันโบยอนเป็นพระเอกโดยในคลิปฮันโซฮีได้ถามอันโบยอนว่ารู้จักเพลงนี้ไหม ซึ่งเขาก็ตอบว่ารู้จักพร้อมกับทำท่าเขินเขินจึงมีการคาดการณ์ว่าทั้งสองคนอาจจะเดทกันตั้งแต่ช่วงนั้น อย่างไรก็ตามทางด้านจองแฮอินได้ออกมาสัมภาษณ์ขณะโปรโมทซีรีส์ DP2 วันที่ 3 สิงหาคม ว่าเพิ่งทราบเรื่องการทำความรู้จักของทั้งสองคน พร้อมกับทุกคนในวันนี้ เพราะส่วนตัวไม่เคยยุ่งเรื่องความรักของคนรอบตัวอยู่แล้ว และยินดีกับทั้งสองคนด้วย ออกเดตชัดเจน อันโบยอนนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้ โดยเขาได้เข้าวงการตั้งแต่ปี 2007 และไม่เคยมีข่าวเรื่องการออกเดทมาก่อน สำหรับจีซูคือคนแรก และทางต้นสังกัดก็ออกมายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงรวมถึงเป็นครั้งแรกที่ค่าย YG ออกมายืนยันข่าวเรื่องการเดทของวง Blackpink ส่องความน่ารักจีซูนั้นมีที่พักเป็นอพาร์ตเมนต์หรูในย่านยงซาน ใจกลางกรุงโซลทางสื่อเกาหลี ดิสแพทได้ให้ข้อมูลว่าทั้งคู่มักจะนัดพบกันที่นี่และน่าจะออกเดทกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว โดยจีซูนับได้สาเป็นศิลปินระดับโลกที่มีตารางงานยาวตลอดทั้งปี ซึ่งอันโบยอนจะปรับตารางงานให้เข้ากับอีกฝ่ายและจะมารับเธอทุกครั้งที่กลับมาเกาหลี คู่รักหมายเลข 7 จีซูเกิดปี 1995 1995 และอันโบยอนเกิดปี 1998 นับได้ว่าทั้งสองคนอายุห่างกัน 7 ปีและจีซูได้เดบิวต์เป็นศิลปินวง Blackpink เมื่อปี 2016 ซึ่งปีนี้เท่ากับเดบิวต์มา 7 ปีแล้ว ส่วนอันโบยอนเข้าวงการครั้งแรกด้วยงานนายแบบในปี 2007 ส่วนผลงานการแสดงที่ถูกจับตามองคือ ซีรีส์ Descendant of the Sun ที่ฉายในปี 2016 ดังนั้นหลายคนจึงต่างขนานนามให้ว่าเป็นคู่รักหมายเลข 7 ซึ่งเป็น lucky number นั่นเอง